มุ่งไปถึงการที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏโดยลืมว่าเป็นอนัตตา แต่ถ้ามีความเข้าใจมั่นคงยิ่งขึ้นว่าเป็นอนัตตานะคะขณะนี้ทุกคนนั่งที่นี่มีใครบ้างที่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ระลึกก็คือไม่ระลึกเพราะความเป็นอนัตตาแต่ถ้ามีใครที่สติสัมปชัญญะกำลังระลึกตรงลักษณะนั้นก็คือเป็นอนัตตาแต่ไม่ได้มีใครไปบังคับหรือไปคิดว่าฟังแล้ววันนี้หรือว่าฟังแล้วเมื่อ3เดือน3ปี10ปีก่อนแล้วทำไมสติปัฏฐานไม่เกิดเพราะว่าคนนั้นจะมีความเข้าใจความเป็นอนัตตา ที่สำคัญที่สุดคือต้องเข้าถึงลักษณะที่เป็นอนัตตาว่าเมื่อบังคับไม่ได้และถ้าสติสัมปชัญญะเกิดเมื่อไหร่ก็รู้เหตุปัจจัยว่ามีปัจจัยที่สติสัมปชัญญะจะเกิดขณะนั้นก็คือความเข้าใจที่ถูกต้องว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาแต่เวลานี้ค่ะฟังว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาแต่เมื่อไหร่ทำยังไงสติสัมปชัญญะจะเกิดเหมือนหาความเป็นอัตตาที่จะไปทำให้สติสัมปชัญญะเกิดแทนที่จะมีความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะว่าบังคับบัญชาไม่ได้เลยแต่ว่าสามารถจะฟังเพื่อที่จะให้เข้าใจธรรมะที่มีจริงๆได้เข้าใจขึ้นถ้าได้เข้าใจขึ้นแล้วเป็นประโยชน์กว่าการที่เราคิดว่าเราอยากจะให้มีสติสัมปชัญญะแต่ไม่รู้ไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่หวังว่าเมื่อฟังแล้วสติสัมปชัญญะจะเกิดแต่เข้าใจสิ่งที่ได้ฟังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อละความหวังเพื่อละความต้องการแล้วก็เพื่อละความไม่รู้ในสิ่งที่ปรากฏและเมื่อไหร่ที่สติสัมปชัญญะเกิดก็จะไม่ติด ในสติสัมปชัญญะจะไม่หวั่นไหวเพราะว่าได้สะสมความรู้ความเข้าใจในความเป็นอนัตตาพอเพียงที่จะรู้ว่าเป็นสติสัมปชัญญะที่ไม่ใช่เราเพราะว่ากว่าจะหมดความเป็นเราเนี่ยค่ะนานมากไม่ใช่น้อยเลย แม้แต่ขั้นฟังเนี่ยนะคะก็ต้องฟังจนกระทั่งค่อยๆเข้าใจในความเป็นอนัตตาเพิ่มขึ้น